เจอดี วันปล่อยผี ผมอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บอกได้เต็มปากเลยว่าเป็นบ้านนอก ห่างไกลความเจริญ บางพื้นที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง แต่เราไม่เดือดร้อนหรอกครับ เคยอยู่อย่างไรก็ทำตัวปกติ เหมือนสมัยปู่ย่า นานๆถึงจะเข้าตัวอำเภอ ตอนที่เกิดเหตุนั้น ผมอายุประมาณ สิบเก้า ปี เรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่น อยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกอย่าง พอพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น อยู่ไม่ติดบ้าน ตะเวนออกไปเที่ยวบ้านนู้นออกบ้านนี้ โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาว จะชอบไปเป็นพิเศษ ผู้หญิงที่ผมกำลังตามจีบ ชื่อยุพา เป็นหญิงสาวสวยรูปร่างกระทัดรัด อายุน้อยกว่าผมสองปี เรียกได้ว่าไม่พ้นคุก หากฉุดเธอมาเป็นภรรยา นอกจากความสวยของเธอแล้ว เรื่องอาหารคาวหวานเก่งมาก เวลามีผู้ชายไปบ้านเธอพวกเราต่างเฉลี่ยเงินกันออกไปซื้อวัตถุดิบมาทำขนม ส่วนใหญ่จะเป็นบัวลอย สาคูกวน หรือกล้วยบวชชี แล้วแต่ว่าที่บ้านเธอมีอะไรก็ช่วยกันออก เมื่อไหร่ยุพา มันจะใจอ่อนรับรักเองเป็นแฟนสักทีวะ เห็นเที่ยวไปเที่ยวมาและอ่อนใจว่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ข้าง่วงอยากนอน ไอ้อ้วนเพื่อนรักของผม มันทำเสียงไม่พอใจ เมื่อรู้ว่าผมชวนไปที่บ้านยุพา ผมรู้ว่านิสัยของมันเป็นคนขี้เกียจ พอกินข้าวเสร็จก็อยากนอน แต่ผมไม่ใส่ใจหรอกครับ ในเมื่อไอ้อ้วนไม่อยากไป ผมไปคนเดียวก็ได้ ขืนชักช้า เดี๋ยวคนอื่นๆ จะแย่งจีบเธอไปก่อน ปัญหาต้องเกิดแน่ การเดินไปบ้านคนรักในเวลากลางคืน ไม่มีอะไรหวาดกลัวแม้แต่น้อย เพราะคุ้นเคยกับที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต เรื่องผีสาง อย่าหวังจะหลอกผมได้ ผมใจแข็งไม่กลัวอะไรทั้งนั้น สิ่งเดียวที่กลัวคือยุพาจะไปแต่งงานกับคนอื่น คืนนี้เดือนมันดุบหลู่ยังไงชอบกล อากาศร้อนอบอ้าว อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกวันเวลานี้จะเย็นเดินออกไปข้างนอกรู้สึกสดชื่น แต่วันนี้แปลกกว่าเมื่อวาน เพราะไอ้อ้วนไม่ได้มาด้วย มันก็เลยมีความรู้สึกแตกต่างกันออกไป กลัวเหรอ ไม่หรอกครับ คนอย่างผมไม่เคยกลัวอะไรแม้แต่ผี รีบเดินจ้ำอ้าวไปข้างหน้า เพราะบ้านของยุพาอยู่ห่างจากบ้านผมไปเกือบหนึ่งกิโล เรียกว่าเดินกันขาหวิด ผมเดินลัดเลาะไปทางหลังวัด รู้ว่ามันมืดน่ากลัว แต่ก็เป็นทางลัดดี แค่สองทุ่มกว่าๆ พระจำวัดแล้ว เหลือเพียงแค่แสงเทียนที่จุดอยู่ในห้อง แสงมันเล็ดลอดออกมา สว่างนิดเดียว ไม่อาจช่วยอะไรได้เลย ผมเกิดความรู้สึกหวาดหวาดยังไงไม่รู้ แปลกนะครับ จากคนที่ไม่เคยกลัวผี ดันใจหายวูบวาบ คงเป็นเพราะเข้ามาในเขตวัดแล้ว ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าไม่เคยสร้างกรรมกับใครเอาไว้ ผีคงไม่หลอกเราหรอกน่า เราไม่น่าเดินมาทางนี้เลย น่าจะไปทางด้านหน้าหมู่บ้าน จะได้ไม่ต้องกลัวจนขาสั่นอย่างนี้ ผมโมโหตัวเองเหมือนกันที่เดินเข้ามาอยู่ในเขตวัดที่มืดมิดเหมือนเข้าถ้ำ แต่ยังดี เห็นต้นไม้เคลื่อนไหวไปมา ภายในวัดเงียบกริบ หมาสักตัวไม่เห่าให้ได้ยิน นับว่าแปลกมากจริงๆ ถ้าเป็นวันก่อนๆ มีใครเข้ามาในวัด ไอ้ด่างกับไอ้ดอก หมาของหลวงพี่แจ่มจะต้องส่งเสียงเห่า ถ้าเป็นคนรู้จักมัน แค่เรียกชื่อ หมาสองตัวก็จะเงียบ และกระดิกหางทักทาย ผมเดินไปข้างหน้าอย่างรีบเร่ง จนกระทั่งถึงต้นมะค่าที่สูง จนต้องแหงนคอตั้งบ่า ไม่รู้เพราะอะไร ผมไม่เดินต่อไป พักหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนมีแสงสว่างของอะไรบางอย่างวาบขึ้น จึงเงยหน้าขึ้นดู ตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ที่เห็นแสงพุ่งมาจากท้องฟ้า มันเป็นเส้นยาว ส่วนปลายหัวของมันไม่รู้ตกไปที่ไหน ผมรู้ว่ามันคือ ผีพุ่งไต้ ผมอุทานด้วยความลืมตัว กลัวอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่าจากที่เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสู่กันฟัง บอกว่าถ้าเห็นผีพุ่งไต้ตกลงมา แสดงว่าจะต้องมีเด็กเกิดใหม่ ผมคิดทบทวนดูในหมู่บ้านของผม ก็ไม่มีใครท้องเลย คนที่ท้องก็คลอดลูกหมดแล้ว ผมเร่งเดินต่อไป ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เหลืออีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงบ้านยุพาอยู่แล้ว ทว่าผมต้องชะงักหยุดเดินทันที เหมือนใครบางคนยืนอยู่ข้างหน้า หันหลังให้ผม คนนั้นมีผ้าคลุมหน้าด้วย ร่างสูงพอๆกับผม สวมกางเกง แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บางทีอาจเป็นคนในหมู่บ้านก็ได้ ผมมองอยู่ครู่หนึ่ง คนคนนั้นยังไม่ยอมขยับร่างไปไหน มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกัน ใครครับ ยืนขวางทำไมครับ ผมถามด้วยความแปลกใจ เมื่อเดินเข้าไปหา เขาก็ยังนิ่งเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไร ผมเริ่มหงุดหงิด คนอะไรถามไม่พูด หรือว่าเป็นพวกโจรคอยดักจี้ปล้น น่าแปลก ไอ้คนที่เราถาม มันยังคงยืนนิ่งเหมือนหุ่นเช่นเดิม ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก เดินเข้าไปหาอีก มันก็ไม่ขยับ เหมือนว่าแข็งเป็นหินไปแล้ว แต่ก็ได้ยินเสียงอึกอัก ขอทางหน่อยครับ ผมจะไปธุระ ผมพยายามพูดสุภาพที่สุด แต่ชายคนนั้นยังนิ่ง ผมเริ่มไม่พอใจ ทางที่ยืนตรงนี้มันแคบเหลือเกิน เดินได้เพียงแค่เรียงหนึ่งเท่านั้น ถ้าไปเบียดกันก็คงตกข้างทาง ด้านข้างทางเป็นหญ้าเจ้าชู้ ขึ้นเต็มไปหมด เจ้านั่นยังคงยืนเป็นเจ้าถนน ไม่รู้ร้อนรู้หนาว สงสัยอยากลองดี คนอย่างผมไม่กลัวอยู่แล้ว ในเมื่อมันต้องการอย่างนั้น ผมเดินเข้าไปหา ใกล้เพียงแค่วาเดียว ต้องผงะหน้าหนี เจ้านี่ตัวเหม็นมาก เหมือนว่าไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน คนอะไรวะ ทำไมเหม็นอย่างนี้ ผมส่งเสียงด้วยความขุ่นเคือง เพราะมันเหม็นเหมือนไปคลุกกับหมาเน่ามา ในเมื่อมันถือดีอย่างนี้ ผมไม่หวั่นหรอกครับ ก้าวเข้าไป หาเรื่องชนไหล่เสียเลย พอสัมผัสถูกเท่านั้น เหมือนว่าชนอะไรบางอย่างที่เละมากๆ จนไหล่หลุดออกมากองที่พื้น ผมขงะยืนตัวแข็งทื่อ ก้มมองที่ปลายเท้าตัวเอง เห็นชัดๆ ว่าเป็นหัวไหล่ของคนจริงๆ นอกจากจะหักหลุดออกมาแล้ว แสงมัวซัวของดวงจันทร์ ยังอุตส่าห์ส่องให้เห็นหนอนตัวเป้งๆ ไต่โยเยะเต็มไปหมด เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ หนอนมาจากไหน เอ็งเป็นใครกันแน่ ทำไมไหล่ถึงเน่าเปื่อยอย่างนี้ เฮ้ย ผมตะโกนถามมันด้วยเสียงดัง แต่เจ้านั่นยังยืนทึมทื่ออยู่เหมือนเดิม เห็นไหล่ที่ขาดหายของมัน มีหนอนผุดออกมา เส้นเอ็นต่างๆ ชี้โดเดเต็มไปหมด น่าขนลุกจริงๆ กลิ่นเหม็นเน่าชวนอ้วกนั้นอีกล่ะ ลมพัดมาแต่ละที เหม็นจนหน้ามืด ผมกลัวจะตายอยู่แล้ว เสียงเห่าหอนของหมาก็ไล่ตามมาอีก ไม่รู้พวกมันมาจากไหน กลายเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยพบมาก่อน เชื่อแล้วว่าผีมีจริง โดยเฉพาะไอ้ตัวที่ยืนแยกเขี้ยวอยู่ตรงหน้า ผีชัดๆ แต่ไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหน แวบหนึ่งนึกถึงผีพุ่งใต้ แน่แล้ว มันคงเป็นผีพุ่งใต้ที่น่ากลัว ล่วงมาจากฟ้า เป็นคราวซวยของผมที่เจอมัน ใจผมแทบจะหยุดเต้น สิ่งที่เห็นมันน่ากลัวเกินไป สุดจะทนแล้ว เสียงหมาที่หอนโหยหวน แว่วใกล้เข้ามาทุกที กลายเป็นสิ่งที่สุดจะทนอีกต่อไป แข้งขามันขยับไม่ได้ รู้แต่ว่าเจ้าผีพุ่งใต้เริ่มขยับหน้า หันมาหา ผมกลืนน้ำลายลงคอด้วยความลำบาก เหนียวหนืดไปหมด กลิ่นเน่ายังคงคะคุ้งเข้ารูจมูก มันแสยะยิ้ม เห็นฟันซี่โต และบางซี่ก็หลุดหายไป บนริมฝีปาก แกว่ง กุด เพราะหนอนแทะไช แค่เพียงเห็น ผมรู้แต่ว่าใจจะขาดอยู่แล้ว มันน่าเกลียดน่ากลัว จนสุดจะทนอีกต่อไป เสียงมันกรีดร้องออกมา วีด วีด ปากกว้างขนาดนั้น แต่ร้องเหมือนมีรูปากเล็กๆ จะว่าเป็นเปรตก็ไม่ใช่ แค่นี้ก็น่ากลัวจะตายอยู่แล้ว ผมทนไม่ไหวแล้ว ทำท่าจะก้าววิ่ง แต่ไม่สามารถกระโจนออกไปได้ รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนยึดเหนี่ยวขาตัวผมเอาไว้ ผมรู้แต่ว่ามันทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เหงื่อออกพลั่ก มันอาจจะเล่นงานผมให้หนักกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้ มือข้างเดียวของมันยื่นมาตรงหน้า อย่านะ อย่าทำผม ผมกลัวแล้ว ส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อผีน่ากลัวมันยื่นมือเข้ามาใกล้ทุกทีจนเกือบจะคว้าก้านคอผมเอนตัวไปข้างหน้าตาเหลือกลานรู้แล้วว่ามันคิดหมายร้ายชีวิตอย่างแน่นอนเห็นทีว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหนีมันให้พ้นผีน่าเกลียดยังคงยื่นมือเข้ามาใส่ผมเอียงตัวเบี่ยงหนีจนล้มลงไปที่พื้นกลัวสุดกำลังทีเดียวมันกำลังเข้ามาและยืนค่อมเสียงลมพัดวิววิวมาแต่ไกลกลายเป็นพายุหมุนรอบหอบเอาเศษใบไม้หมุนปลิวว่อนขึ้นไปข้างบน อยากรู้เหมือนกันว่ามันมาทำอะไรจะฆ่าเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ท่าทางมันอยากจะหลอกหลอนมากกว่ารู้แต่ว่าตอนนี้ถ้ามีใครเดินผ่านมาคงจะช่วยให้ผมหลุดพ้นจากไอ้ผีนรกตัวนี้ได้ ช่วยผมด้วยผมถูกผีหลอกได้แต่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในใจเท่านั้นผมมองผ้าคลุมของมันที่ถูกลมพัดลงมาพอเห็นหน้า อสูรกายชัดๆน่าเกลียดน่ากลัวจะตายเส้นผมที่เป็นกระเซอเวลาถูกลมพัดมันฟูกระจายเห็นดวงตาเขียวเรืองแสงลูกตามันโตขึ้นทำท่าจะหลุดออกจากเบ้าเสียให้ได้ เพียงแค่เห็นผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วฉี่จะลาดหัวใจจะวายอย่าทำอะไรผมเลยครับผมจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ปล่อยผมไปเถอะ ผีน่ากลัวมันส่งเสียงหัวเราะคิกเหมือนเสียงลิงผมกับแลบลิ้นยาวออกมาลิ้นมันตวัดใกล้ที่ลำคอของผมกลิ่นเหม็นเน่าที่ได้รับรู้นั้นรู้ว่ามันสุดจะทนแล้วผมขยับหน้าหันหนีแต่ว่ามันก็ยืดคอยาวให้ใกล้หน้าผมที่สุด อะไรบางอย่างหยดลงที่แก้ม ตามด้วยกลิ่นที่เหม็นเสียจนผมสะดุ้งอยากจะเอามืออุดจมูกซะเดี๋ยวนั้น อาจจะเป็นน้ำเลือดหรือน้ำหนองของมันก็ได้ ขยะแขยงเหลือเกินแต่ว่ามันไม่หยุดที่จะเล่นงาน อืมอืมอืม เสียงมันร้องออกมาอีกแล้วผมกลัวจนแทบช็อกพยายามรวบรวมกำลังและสติระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณให้ช่วยจัดการกับผีตนนั้นให้มันหายไป ผมเริ่มขยับตัวได้แล้วลุกยกเข่างอขึ้นมันเห็นผมมีกำลังขึ้นมาจึงทำท่าจะกระโดดมาทับอกแต่ผมไม่อยู่รอให้มาเล่นงานลุกขึ้นยืนและวิ่งหนีสุดกำลังได้ยินเสียงมันคำรามอย่างโกรธๆเมื่อหันไปดูหัวใจแทบจะหยุดเต้นเห็นมือมันยืดยาวออกมาใกล้จะจับตัวผมได้แล้วผมแหกปากร้องเสียงดัง ช่วยด้วยช่วยผมด้วยผีหลอกช่วยผมที ผมร้องออกไปแต่ไม่มีใครช่วยผมยังคงวิ่งหน้าตั้งไปทางบ้านยุพา ก่อนจะเข้าเขตบ้านเห็นผีนรกตนนั้นกระโดดมาขวางหน้าผมเอาไว้ผมสะดุ้งสุดตัวด้วยความกลัวมันแสยะยิ้มอีกครั้งมือก็ยื่นออกมาตรงมาที่คอของผมผมร้องออกมาดังๆอีกครั้งหวังว่าจะมีใครได้ยินเสียงและออกมาช่วยซึ่งก็ได้ผลคนที่อยู่บนบ้านยุพาลงมาผีนั่นเห็นแล้วก็กระโจนเข้าราวป่าไป ผมล้มทั้งยืนตาลอยด้วยความหวาดกลัว เฮ้ย ไอ้เหนือเป็นลมไปแล้ว เร็วเข้า ช่วยกันหามไปที่บ้านที เสียงพ่อของยุพาร้องบอกให้คนอื่นๆช่วยกันหามผมไปที่บ้าน จากนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีก หลับไปเลย ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ รู้สึกตัวขึ้นมา ผมมีอาการหวาดผวา เห็นยุพานั่งอยู่ใกล้ๆ ใจชื้นขึ้นมานิดนึง พ่อของเธอบอกว่า คืนนี้มีคนถูกผีหลอกกันหลายคน ผมเล่าว่าผมเห็นผีพุ่งใต้ แล้วก็ถูกผีตัวนั้นหลอก พ่อของยุพาก็บอกว่าผีตนนั้นคงจะถูกปล่อยมากับผีพุ่งใต้ มันก็เลยเข้ามาแสดงตนให้คนในหมู่บ้านได้เห็น แกบอกว่าให้ผมไปกรวดน้ำทำบุญซะ ผีมันคงมาขอส่วนบุญเท่านั้นเอง ไม่ไหวครับ ถ้ามาขอส่วนบุญแบบนี้ ผมคงหัวใจวายตาย พอดี
จบแล้วนะครับสำหรับความหลอนใน อี พี นี้ ลุงหนุ่ม story ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ